ต่อไปครับเป็นช่วงเวลาพิเศษครับสำหรับเพลงพิเศษและคำพยานที่จะมีพี่น้องของเราครับในคริสตจักรขึ้นมาเป็นคำพยานและถวายเพลงพิเศษร่วมกันวันนี้มีถึง4ท่านด้วยกันนะครับ ดึงตัวไว้ก่อนนะครับ มีใครอยากได้ยินเพลงพิเศษจากคนนี้บ้างขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับให้กับพี่โอปอ ย้อนกลับไปนะครับกลับมา
เดี๋ยวก่อนครับผมยังไม่เตรียมตัวเลย เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับวันนี้ที่เช้าวันนี้อากาศ ดีไม่ร้อน มาก แต่ก็มันเป็น อุปสรรคกับการตากผ้า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมให้อภัย เอาขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ก็ เตรียมเพลงพิเศษมาก็ เราก็ นัดกันกับพี่ก้องว่าผมมีเพลงพิเศษนะที่จะขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรง รักเราทุกๆคน ขอโทษนะครับผม ทำปิ๊กหาย มันก็เซ่อๆซ่าๆอย่างนี้นะครับให้อภัยผมด้วยนะครับ พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากความตมโปร่งขี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ พระเซู เป็นที่รักของข้า พระเยซูข้าจะไม่รักพระองค์ พระองค์นำข้า จากโคนตมโพลคี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าอวยพร
เพราะไหมครับพี่น้อง เพราะนะเพราะมากนะครับ ก็ขอนะครับพระเจ้าทรงอวยพรนะครับผม พี่ โอปอนะครับ <laughs> ทุกวันนี้แทบจะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับเป็นพระพรมากๆนะครับและช่วงต่อไปครับจะเป็นช่วง คำพยานนะครับ เรามีคำพยานดีๆนะครับจากทีมมีเดียของเรา นะครับขอเชิญพี่เอฟครับ
ครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับ ที่พระเจ้าทรงช่วยในหลายๆเรื่องครับ ก็คือ ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาผม ได้เข้ากะอยู่คนเดียวครับกะเช้า แล้วงานต่างๆของเดือนที่แล้วมันมาลงที่กะผมทั้งหมด แล้วก็เหมือนแบบปรึกษาใครก็ไม่ได้ หัวหน้าก็ยุ่งกัน ก็ได้ทำงานคนเดียวครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรมา ได้ด้วยดีครับ เพราะว่ามันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีประชุมทุกวันพฤหัสครับ เป็นงานที่จะต้องสรุปเรื่องงานต่างๆ แล้ว มันมีงานหนึ่งที่ผมยังทำไม่เสร็จ คือทำใจแล้วว่าโดนซัดยับแน่ๆว่าต้องโดนด่าเยอะแน่ แต่ว่าวันนั้นน่ะคนที่เขาเป็นคนสั่งงานน่ะเขาไม่เข้าประชุม แล้วประชุมวันนั้นคือมีแต่เสียงหัวเราะไม่มีคำด่าเลย ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ทรงช่วยเหลือ แล้วก็ เมื่อวานนี้ครับก็เป็นวันที่ได้พักผ่อนจากการทำงานหนัก ที่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับทุกๆคน แล้วมันตรงกับวันเกิดผมพอดี ก็เป็นของขวัญของพระเจ้าที่ทรงมอบให้ครับ ขอบคุณครับ
วันเกิดพอดีเหรอ โอ้เงียบกริบเลยอ่ะไม่บอกใครเลย เซอร์ไพรส์ตัวเอง <laughs> เซอร์ไพรส์พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับเรามีกิจกรรมนะครับในการสานสัมพันธ์ ผู้เชื่อใหม่พบปะพี่เลี้ยงนะครับ มีใครได้ไปบ้างยกมือขึ้น เมื่อวานนี้ นะครับ เป็นพระพรนะครับแล้วพวกเรานะครับมีความรู้สึกว่า สนุกกันมากนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพระเจ้านั้นได้รับรองและรองรับนะครับ ทุกๆสถานการณ์ทุกๆช่วงเวลาเลย เพราะในความเชื่อเราเรารู้ว่าพระเจ้านั้นทรง อนุญาตนะครับ และทรงปกครองปกคุมในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเราอาเมนอาเมนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น เพียงแค่เรามั่นใจและเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราตลอดเวลา พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา อาเมนอาเมนนะครับ ก็ ขอพระเจ้าทรงอวยพรน้องเอฟมากๆนะครับ แล้วก็ Happy Birthday ย้อนหลังด้วยน้องรักนะครับก็ในช่วงต่อไปครับเราจะมีเพลงพิเศษ ดีๆนะครับ จาก พี่มานิตครับ ขอเชิญพี่มานิตครับ ต้องช่วยพยุงนะฮะเดี๋ยวหัวหลุดอีก
สวัสดีครับทุกคนนะ ก็มาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ ทุกคนก็คงจะเหมือนกันนะครับว่า ลืมพระเจ้าไม่ลงจริงๆนะ จึงมีเพลงนี้ ถวายแก่พระเจ้านะครับ จากงานเพลง จะลืมพระเจ้าอย่างไรนะครับ ขอเชิญฟังให้เพราะนะฮะ เป็นสายลูกทุ่งนะลูกทุ่งคริสเตียนแล้วกันนะ ลืมจะลืมพระเจ้ อย่างไร พระคุณท่านนั้นมากมายจะอย่างไร ก็ลืมไม่ ลง องค์พระเป็นเจ้า รักเรามากนั้นมั่นคง รักผู้เชื่อถือซื่อตรง พระองค์ทรงให้สัญญา รักเราตลอดชีวิต รักผู้ที่มีบาปผิด พระทรงฤทธิ์ยังรักเมตตา พระองค์ทรงโปรดยกโทษผู้หันกลับมา ไม่รอให้เสียเวลา ทรงนำพาไปสู่สวรรค์ โอ้พระคำช่างหวานล้ำติดตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้งน้ำพึ่งหวานก็ยังไม่ ปาน พระคำเล้าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผันรักเรานั้นตลอดเวลา ขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทานปฏิญาณด้วยใจศรัทธา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธา ขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดา องค์เดียวแน่ นอน ขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทานปฏิญาณด้วยใจ ศรัทธา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธา ขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดา องค์เดียวแน่ นอน ขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ ดนตรีพร้อมไหมครับดนตรี
ครับผมขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพี่มานิตด้วยนะครับก็ บอกให้รู้นะครับว่าความวาไรตี้นะครับของคริสตจักรของเราเนี่ยมี ทุกรูปแบบเลยนะครับบางวันก็มี ชาวต่างชาติขึ้นมาก็มีนะครับมีเพลงสากลด้วยนะครับมีเพลงเป็นลูกทุ่งคริสเตียนด้วยนะครับมีเพลงป๊อปเพลงร็อกเพราะว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยครับในการถวายการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาษาใดเป็น เนื้อหานะครับที่เกี่ยวกับพระเจ้าพระเจ้าทรงพอพระทัย อาเมนอาเมนนะครับแล้วก็คริสตจักรของเรานะครับยังมีทีมเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับที่เป็นทีมเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ใหม่ก็คือทีมที่เป็นอนุชนนะครับที่ขึ้นมาเรียนดนตรีกันแล้วก็กำลังฝึกปรือนะครับในการที่จะเป็นทีมนมัสการ ต่อไป และวันนี้ครับจะมีหนึ่งในทีมนะครับอนาคตทีมนมัสการนะครับก็คือตอนนี้เป็นอนุชนนะครับขึ้นมาถวายเพลงพิเศษเมล็ดพันธุ์ใหม่ของเรา เชิญน้องภูครับน้องภูครับเชิญ
ครับก็สวัสดีครับก็ ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับในวันนี้ครับที่ได้ขึ้นมาถวายเพลงพิเศษครับ ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้า สิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้า สิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้า สิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
ลูกใครเนาะ
ลูกคนนั้น นี่ลูกคนนี้ ลูกคนนี้แต่หลานเรา
นี่คือหนึ่งในเมล็ดพันธุ์ใหม่ของเรานะครับ เรานะครับยินดีที่จะ ต้อนรับนะครับผู้ที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานนะครับ ที่ต้องการอยากจะเรียนดนตรีนะครับเรามีทีม คณะอาจารย์นะครับมีพี่เลี้ยงของเราเป็นอาจารย์นะครับในการที่จะสอนดนตรีให้กับเด็กๆด้วย ผมชอบนะครับใน ทีม ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนหลายๆท่านนะครับบอกว่าเห็นคริสตจักรของเรานั้น มีผู้รับใช้ เต็มไปหมดนะครับเพราะว่าทุกๆคนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันรับใช้พระเจ้าครับเราจะฝึกปรือให้ทุกๆคนนะครับเป็นผู้นำ เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ หนึ่งในเด็กๆหลายๆคนไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ฝึกฝนนะครับแต่เป็นผู้นำแล้วเอเมนไหมเอเมนนะครับน่ารักมากๆนะครับและในช่วงเวลาหลังจาก